วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชงกาแฟ ด้วยเหยือกเหยือกชงหรือบางคนก็เรียกว่า French นะครับนี่เป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการสกัดกาแฟนะครับสดๆเราจะใช้ตัวนี้อลองดูนะครับ อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะครับก็มีกาแฟ กาแฟก็จะเป็น มีการบดครับเป็นแบบอย่างหยาบๆนะครับเหมาะ สำหรับอันนี้ ที่จะชงกับแก้วแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการบดกาแฟเขาก็จะมีหลาย หลายระดับนะครับมีหนึ่ง สอง สามแบบละเอียดหยาบ แล้วก็ปานกลางนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น แบบหยาบนะครับนี่เราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำร้อนนะครับเราจะใช้น้ำร้อนๆเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้น้ำร้อนอยู่ประมาณสัก สามร้อยนะครับ สามร้อย มิลลิลิตร นะครับ อ่านะครับใช้น้ำร้อนแล้ว จากนั้นก็มาเท ลงที่แก้วเลยนะครับแก้วชงเรา อ่านะครับปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับห้านาทีนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวที่จะเป็นกรองนะครับกาแฟแต่เราก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนเพื่อให้ อ่าความร้อนของน้ำร้อนนะครับสกัดกาแฟออกมานะครับอย่างน้อยก็ไม่น้อยกว่าห้านาทีนะครับ ครบนะครับห้านาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ ที่เราสกัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็เอาที่ สำหรับกรองนะครับนี่ แล้วก็จุ่มแล้วก็ดันลงไปนะครับแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ตัวกรองก็จะดันกากกาแฟลงไปอยู่ข้างล่างนะครับกาแฟก็จะโดนความร้อนจากน้ำร้อนสกัดออกมา ก็จะกลายเป็นอ่านี่ประมาณนี้นะครับ สีก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราลองมา test ดูนะครับ อ่า ก็ กินดีนะครับกินดีอ่ากาแฟสดรสชาติเดี๋ยวดูนะครับอ่า อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับกาแฟสกัดแบบนี้ก็ สกัดจากเขาเรียกว่าเหยือก French Press นะครับอ่า ก็รสชาติดีนะครับก็ ถือว่าใช้ได้นะครับก็สวัสดีครับ